ตั้งใจมาจุ
ครับโรงทาน
คิดว่าข้ามมากี่จังหวัดอ่ะ
งานผ้าป่านะครับ
นะจากคลองสามวา นะครับข้ามมากี่จังหวัดอ่ะสมุทรสงคราม
อนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพโรงทาน
นะครับนะสมุทรสาคร นะครับนะสมุทรสาครสมุทรสงครามมาเพชรบุรีผ่านราชบุรีสี่นะ
ส่วนนี้ก็เวลา 7:50 นะครับมีโรงทานเจ้าภาพที่นำมา
ผ่านประจวบ นะครับนะ เห็นไหมล่ะ
แล้วก็รีวิว
กว่าจะมาถึงชุมพร
โรงทาน
นะสุราษฎร์ก็5 จังหวัด โอ้ยนะพุ่มพระป่าขึ้นข้างบนเลยนะแต่พุ่มพระป่ามานะครับขอนอบน้อมต้อนรับพุ่มพระป่า นะครับนะรถเครื่องขี่มาไหนได้ไหม มันเยอะเอาคณะกรรมการช่วยกันยก เอาไปช่วยกันยกเองที่มาเครื่องนะ
อันนี้อะไรลง
ลงแล้วเราไม่ไหวนะหิ้วไปตรงนั้นหมดโอ้ยลูกศิษย์พระอาจารย์เสนอนันทิโยนี่
พะรส แกงใต้ครับแกงใต้
นะครับใจบุญจริงๆเนี่ยเห็นแล้วนี่โอ้อย่างนี้กับข้าวสบาย
มิตร
นะนี่เขาบอกมาอย่าให้อายเขานะเขามาจากกรุงเทพนะครับยังไงก็อย่าให้อายเขาอย่าให้ชาวกรุงเทพอดนะครับนะเดี๋ยวมาอีกเขาบอกมาอีก
ขนมจีนน้ำยา เอาไม่นั่งเหรอ
ยังมาเรื่อยๆ
ไม่นั่ง
นะยังมา
หานั่งก่อนนั่งกัน
เชิญข้างในคุณลุงคุณพ่อ
นั่งกัน
นั่งก่อนก็ได้ถ้าเมื่อยนั่ง
เดินทางครับ
ให้ลูกเอาพุ่มเข้าไปไว้ข้างในก็ได้ครับให้กิน มาคุณพี่ไปไว้ข้างในเราไปตั้งพวกก็จะเดินสาม